สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำครัวซองค่ะ ที่ง่ายที่สุดเท่าที่เคยทำมา เราจะรีดแป้งแค่ครั้งเดียวนะคะ แต่วันนี้จะมาชวนทำครัวซองที่มีเนื้อเป็นขนมปังที่เป็น layer บางๆ และทุกคนจะต้องลงรักสูตรนี้ บอกเลยว่ารสชาติหวานอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีความหอมของเนยแทรกอยู่ทุกอนูเลยค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยจ้า วันนี้นะคะจะมาชวนทำขนมปังแบบบ้านๆกันค่ะ ไข่ไก่นะคะหนึ่งฟอง เบอร์สอง นมจืดหนึ่งถ้วยตวงค่ะ นมเนี่ยจะใช้นมเย็นก็ได้นะ วันนี้มีนาใช้นมเย็นเพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ หรือใครจะใช้นมอุ่นก็ได้ น้ำตาลทรายนะคะสามช้อนโต๊ะ วันนี้อยากให้เขามีรสหวานนิดนึง เสร็จเรียบร้อย ยีสต์ค่ะสองช้อนชา คนทุกอย่างให้เข้ากัน วันนี้ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ใส่ไปก่อนสามถ้วยตวง แล้วเราก็จะนวดให้ทุกอย่างเข้ากัน เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา เดี๋ยวจะคนก่อน ขอมีนาดูเนื้อแป้งก่อน ไม่ได้ชั่งให้นะ มันอยู่ที่ขนาดของไข่ด้วยค่ะ ถ้าใช้เบอร์หนึ่งก็ใช้ได้ ก็ดูเนื้อแป้งเป็นหลักเนาะ อ่ะ อันนี้สามถ้วยตวงแล้วนะคะ สามถ้วยตวงกับอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะนวดก่อน ขอมีนาดูเนื้อแป้งก่อน เราจะนวดนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากัน เนยค่ะ จะเป็นเนยเค็มหรือเนยจืดก็ได้หนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นเอง เป็นเนยเย็นนะ นวดค่ะ นวดให้เนยกับแป้งเขาหายเป็นเนื้อเดียวกัน นวดแป้งแล้วนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้ เอาแค่พอเข้ากันค่ะ ไม่จำเป็นต้องขึงเป็นฟิล์มก็ได้ ใครอยากนวดให้ขึงเป็นฟิล์มก็นวดนะคะ เนี่ยค่ะ แป้งเขาก็จะได้เนียนๆแบบนี้ นี่ไม่ได้ขึงเป็นฟิล์มนะตัวเนี้ย แต่เพียงแค่ว่าแป้งกับเนยเขาหายเป็นเนื้อเดียวกันเท่านั้นเอง แบบนี้นะคะ เราก็จะพักแป้งนะคะให้ขึ้นเป็นสองเท่า ร้อน เราจะแบ่งแป้งนะคะ ออกเป็น คิดก่อน แปดก้อน แล้วก็ปั้นเป็นกลมๆ เป็นแปดก้อนนะคะ ไม่เท่ากัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆนะคะ คลุมพักแป้งไว้อีกประมาณ สิบห้า นาที เดี๋ยวเราเอามารีดนะคะ เป็นแผ่นกลมๆ ทุกก้อนเลย เราจะรีดให้เป็นแผ่นกลมๆแบบนี้นะคะ ทุกแผ่นเลย เราก็จะนำแผ่นแรกนะคะ มาวางไว้บนจาน ที่โรยด้วยแป้งแบบนี้ เนยค่ะ เนยอุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยสิบกรัม เห็นไหม เป็นเนยอุณหภูมิห้องแบบนี้นะ เป็นเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ค่ะ ถ้าใครชอบหวานนะคะ ก็คลุกน้ำตาลลงไปก็ได้ แต่ตัวนี้มีนาจะโรยน้ำตาลให้หวานอ่อนๆธรรมดา ทาลงไปให้ทั่วแผ่นแบบนี้ ต้องไม่เป็นน้ำนะคะ เนยจะต้องเป็นเนื้อแบบนี้นะ เป็นเนื้อเนื้อ เราจะทาทุกแผ่นเลยค่ะ โรยน้ำตาลทรายค่ะลงไป แบบนี้ โรยแป้งลงไปหน่อยอะค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ธรรมดานี่แหละค่ะ หรือแป้งขนมปังก็ได้ที่เราไอ้นี่ นี่นะคะ แบบนี้ สองก็นำมารีดอีกเล็กน้อยค่ะ ให้เขามีขนาดเท่ากัน ประมาณนี้ ทำแบบนี้ นะคะ แผ่นที่สองก็ทาเหมือนเดิม เสร็จแล้วค่ะ นี่คือชั้นสุดท้าย เราก็จะได้ทั้งหมดแบบนี้ แล้วเราก็จะคลุมนะคะด้วยพลาสติกหรือถุงพลาสติกก็ได้ เอาไปแช่เย็น ให้เนยเขาแข็งตัว เอาไปแช่เย็นนะคะ ช่องธรรมดาให้เนยเขาแข็งตัวนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมง เราจับดูได้ค่ะ ถ้าเนยเขายังเหลวอยู่เงี้ย เราเอามาใช้ไม่ได้นะ เราต้อง จับดูว่า เอ้ย เนยเขาเนี่ยแข็งตัวแล้ว เราถึงจะเอามาใช้ได้นะ หลังจากที่เรา แช่เย็นแล้ว เนยเนี่ยเขาก็จะแข็งตัวแล้วนะคะ มีนาก็แช่ยาวค่ะ สามชั่วโมง สี่ชั่วโมง โรยแป้ง ที่โต๊ะแล้วเราก็มารีดเท่านั้นเอง เนี่ยค่ะ เขาก็จะได้เป็นแผ่นแบบนี้ กดเบาๆนะคะ แล้วก็กลับด้านค่ะ คือถ้าเรากดด้านเดียวเนี่ย เขาจะไม่เสมอกัน กลับด้านกดเบาๆแบบนี้แหละไปเรื่อยๆ จะโรยแป้งไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวเนยเขาแตก เดี๋ยวหลายท่านถามว่าแล้วตัวนี้จะกลับแป้งยังไงเวลากลับแล้วอ่าแล้วเวลารีดเนี่ยกลับอย่างนี้นะคะ นี่เอามือเนี่ยเอาแขนเนี่ยพาดแล้วก็อย่างเงี้ย แล้วมันก็จะได้เห็นไหม อย่างนี้ ทำไมมือมีนาขาวแขนมีนาขาว เพราะมีนากลับแป้งไงคะ ทำจริงค่ะ ไม่ได้ใช้ตัวแสดงแทน นี่นะคะทำแบบนี้เลย เท่านี้เองใครจะรีดให้บางกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าคือมันจะต้องกลับแป้งไปด้วยรีดไปด้วยอะค่ะ เนยมันจะได้เย็นเสมอกัน นี่เนยยังเย็นอยู่นะ ความกว้าง เก้าจุดห้า นะคะ เอาตัวนี้นะ นะคะ ความกว้าง เก้าจุดห้า ก็ มาค่ะ ตัวนี้มีนาจะพักแป้งในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก มันก็จะได้เป็นแซงว่า แซงว่านะ แซงว่าครัวซองนั่นเอง ต้องรีบทำนะ ตอนนี้แป้งเย็นเจี๊ยบเลยนะ เดี๋ยวเราพักแป้งนะคะ ให้ขึ้นเป็นสองเท่า แต่ว่ามีนาจะพักในตู้เย็น เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก เดี๋ยวเนยมันละลาย จะกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่ แต่ให้เขาขึ้นขนาดนี้เลย แล้วเราค่อยเอามาอบกัน เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอา เอาไปแช่ตู้เย็นกันนะคะ ทาไข่แดงผสมนมนะคะ เดี๋ยวอบที่ไฟประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมมีนาอยากได้สีอ่อนๆ อบออกมาแล้วนะคะ อบมาประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาที นี่ ชิ้นเบ้อเริ่มเลย แล้วก็ คล้ายๆค่ะ แต่ว่าเนื้อในเนี่ยอร่อยมาก ฟังเสียง ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ ออกมานี่รสชาติพอดีค่ะ กำลังดี หวานอ่อนๆนะคะ กินเล่นได้เลย